สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ขอมือหน่อย ขอมือก่อน เดี๋ยวนี่มีอาหารนะ อ่าเอามือก่อน ขอมือก่อน ขอมือก่อน มือ ข้างไหน เอาข้างนี้ ข้างนี้ ไม่เอาข้างนี้ มือก่อน มือก่อน เออเอามือก่อน เออเอาข้างนี้ ข้างนี้ก่อน มือก่อน เออเก่งมาก เก่งมาก เอามือก่อน ข้างนี้ มือก่อน เออเก่งมาก อ่า เก่งมาก เก่งมาก โอ้แซ่บบ่
ขอมือเธอหน่อย
อ่า ได้มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ หมูทอด อ่า นี่ อ่ามือมา มือมา เอามือก่อนเออสวัสดีครับ เอาข้างนี้ มือก่อน อ่าสวัสดีครับ มือก่อน มือก่อน สวัสดีครับ <laughs> อ่า
กว่าจะได้กิน เฮ้ย